สวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ด้วยนายก
สวัสดีแชททุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเอ่ย
ประธานสโมสร
ฮัลโหล อะไรก็ตุกเสมัสนะ <laughs> ขออนุญาต
พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และได้บรรยายพิเศษเรื่อง
เช็คแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเค
เห็นคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคต
นะครับขออนุญาตพิมพ์แชท ทักทายคุยแชทนะฮะ
แก่ผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรตั้งแต่ องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง
อีไม่ค่อยกระตุกแล้วนะใช่ไหมใช่ไหมครับแชท ไม่ค่อยกระตุกแล้วเนาะ
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบาย
นะครับ ไม่ค่อยกระตุกแล้วนะครับ
ครั้งที่ 6/2568 ของมูลนิธิโครงการหลวง
นะครับ ก็
ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่
ถามว่าเห็นหมดเห็ นโดเนทไหมอ่ะไม่เห็นครับ
เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่เห็นโดเนทอ่ะเห็นละ นี่นะครับ แชทไม่มีนะครับแชทไม่มียังไม่มีใครมานะครับ
องคมนตรีได้เน้นย้ำการดำเนินการของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ
ก็นะครับ top donate นะครับเป็นคุณฮาเดสนะครับ
เป็นผลสำเร็จจากการประสานความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือ
แล้วก็
สร้างคุณภาพชีวิตให้ราษฎรอยู่ร่วมกับป่าอย่างสมดุล
คุณ อันโน นีโมสนะครับ
ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นบุคคลที่ไม่ระบุชื่อนะ
ได้รับพระราชทาน
แล้วก็เป็นคุณ
ขณะนี้เข้าสู่ฤดูแล้งจึงต้องเร่งการจัดการระบบกักเก็บน้ำ
คนสวยนะครับขอบคุณ 30 บาทนะครับคุณอีอี 30 บาทนะครับคุณโรสแมรี่นะครับ
โดยเฉพาะปรับปรุงฝายพร้อมระบบส่งน้ำไปยังชุมชนต่างๆ
20 บาทนะ ตอนนี้ top
ตามแผนงานปีงบประมาณ 2568 จำนวน
ตอนนี้ top donate นะครับ ทั้งหมดหนึ่ง
4 แห่งเป็นประโยชน์แก่ราษฎร
ตกประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ
487 ครัวเรือน และมีระบบน้ำบาดาลรองรับไว้ด้วย ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความห่วงใย
นี่ขยับตัวเล่นด้วย
ต้องจัดลำดับความสำคัญในการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขยับตัวแบบ smooth เวอร์นะครับ อย่าหาทำนะฮะ <laughs> ขยับตัวยังไงให้ไม่ smooth อ๋อขยับตัวแบบคาบิชครับผม
ด้านการส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตรในรูปแบบกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเลอตอ
ขอบคุณครับ
เน้นเพิ่มมูลค่าผลผลิตท้องถิ่นเช่นมะขามป้อม
อ่าก็รอคนดู
นำมาใช้เป็นส่วนประกอบของสบู่ก้อนและลิปบาล์ม
โดเนทมาอยู่นะ ใช่ มีคนดูจังเลยอ่ะ
ช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยอำเภอแม่ริม
ไม่มีใครเข้ามาดูเลยเหรอ
อยู่ไม่ไกลจากเมืองแต่ในอดีตมีปัญหาการปลูกฝิ่น
แค่เพียงลอง อุ้ย
ชาวบ้านยากจน
หลอนอะเสียงหลอนมาก
หลังการก่อตั้งศูนย์พัฒนา
<laughs> เสียงหลอนเสียงหลอนครับ
โครงการหนองหอยขึ้นในปี 2020 มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเยี่ยมราษฎรหลายครั้ง มีชาติพันธุ์ม้งลีซู
ไม่มีใครเข้ามาดูเลย
ยูนนาน และชาวพื้นเมืองรวม5 หมู่บ้าน
นอนจ้ะ ไลฟ์สักชั่วโมงกว่าๆดีกว่าเนาะแล้วก็คอยปิดไลฟ์
754 ครัวเรือนได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วเปลี่ยนมาทำการเกษตรภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย
ใช่ ใคร
เช่น
ไม่มีใครเข้ามาดูจริงดิยอดคนดูไม่ค่อยตึงเลย
ผักตระกูลสลัด ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ องุ่น สมุนไพรเขตหนาว และเป็นแหล่งผลิตชาสมุน